ชมกันต่อไปครับ เสน่ห์นางโจร จาก ทีมงานพา ก็เลยทีเดียว และแล้ว
เต็มที่ เฮ้ยมันจะไหวไหมไอ้ชาติ ค่อยๆเล่นนะวะ
ไอ้หนุ่มแปลกหน้า นี่มึงมาจากไหน
ไอ้แก่ๆแล้วมึงเป็นใคร ใหญ่ควาง
เดี๋ยวกูถามหน่อยเถอะ
อะ
ไอ้
ใครให้เรื่องวะ
ทำไมอ่ะ
โอ้ยกูบอกไอ้หนุ่มแปลกหน้ามาจากไหนมันต่อกูเลย
เออ ว่า
ไอ้แก่เป็นใครยายขวาง
เต็มที่เล่นไว้เดี๋ยวก็เป็นลมไม่ควายนะ
ไอ้หนุ่มแปลกหน้านี่มึงมาจากไหน
แล้วมึงเป็นใคร ใหญ่ควาง
ว่าจ้ามึงเจ๋ง เขาว่าเก่งจัง
เดี๋ยวจะ อับปรางปีปน พนามสิงคำลน เอา ไป อะไร บอกวัดน้ำเรารือนะชื่อสิงคำลน อาศัยเลือด จอมโจรสิงคำลำ
เรานั้นหรือ คือเทวฤทธิ์ อย่าคิด ล่วงล้ำถ้าหากถลำหัวหล่น
อยากรู้ว่าจะแน่กันละแค่ไหน เอา ระหว่างเรากับนายวันนี้
เอาละวะ
โถใครจะพับเอาว่าใครจะด่าเป็นผี
ตาย
รับรองถ้าไม่ผีนี่ไม่พ้น
เดี๋ยวจะฟันให้รอดถ้าโดดเป็นลิงอะ
ก็ตายแน่ไอ้สิงห์บุรี
สิงคำลน
สิงเออนั่นแหละ เล่น
สิงคำลน
อุ้ยเมื่อไหร่จะหยุด
ระวังตัวด้วยพี่
ไอ้ขุนโจร หากแม้วันนี้เจ้าต้องการชีวิตของข้าก็ต้องเอาชีวิตของเจ้ามาแลกเถิด
องค์เทวฤทธิ์
เอาละเว้ย
ท่านฆ่าพ่อเราได้แค่คนเดียวสำหรับคนอย่างเราจะทำอย่างนั้นอีกไม่ได้แล้ว
มึงเคลียร์มัน
จัดการมาเลยพระองค์
เก่งนักใช่ไหม
ไม่คิดไม่ฝันเลยพระองค์ท่าน
ทำไม
<laughs> ว่าฝีไม้ลายมือพระองค์ท่านจะโอ้ยเจ๋งจริงๆเชียวลองใจเล่นอยากจะดูว่ายังเก่งเหมือนเดิมหรือเปล่า
สิงห์คำรน
สั่งสอนมาเลยพระองค์
ฝีไม้ลายมือของเจ้าก็ไม่ใช่ย่อย ในเมื่อฝีไม้ลายมือของเจ้าเก่งเช่นนี้
พระเจ้าค่ะ
นั้นข้าพเจ้าก็มีของขวัญจะมอบให้กับเจ้า
โอ้ยเป็นพระมหาธิคุณ
อยากได้ใช่ไหม
<laughs> อยากได้อย่างยิ่ง
ถ้าอยากได้นั้นข้าข้าก็จะให้
ไอ้ โอ้
เป็นอะไร
โอ้โห
มึงเป็นอะไรอะนายชาติ
โดนสันหน้า
มึงเป็นอะไร
เลือด
ฮะ
เลือด
ไหนอะ ใจเย็นๆใจเย็นๆไหนเล่า ไม่มี
กัน
มึงเล่นลิเกเนี่ย
กันเนี่ยเลือดเนี่ย
แกแก่ซะตัวไอ้เจ็บหาย
อะไร
เลือดมีที่ไหนแล้วนะ
กันเข้าฟันหน้ากูอะไรอะไรของมึง
มึงเอาเนี่ยมึงเอามึงเนี่ยมึงถอดเครื่องก่อนก่อนอ่ะไอ้ย้อยเอาเครื่องยศมันไป
เปิดตาแฟนเขาเห็นหัวกูเลย
เราโอ้โหผมน้อยอย่างก็ลูกวัวเกิดใหม่นี่เลือดเนี่ยมันอย่างนี้เนี่ย
ไอ้ตาม
อะไร
มึงทำอะไร
ก็เลือดไงเล่าเออหายเล่นมัดสมจริงสมจังมั่งเขาจะหาว่าลิเกเรานะมักง่ายเข้าใจป่ะ เออมึงเล่นอย่างเงี้ยเล่นยังไงแล้วนั่งดีๆนั่งดีๆเลือดออกขอเวลาห้ามเลือดแป๊บ ใจเย็นๆนายชาติ
ไอ้ไอ้ตาม
อะไร อะไร
ไอ้ตาม
โหย
โอ้กูอยากจะด่ามึงว่าไอ้หน้าส้นตีนเหลือเกินเจียว
เอา
นี่ถ้าหากว่าเขาไม่ไลฟ์สดหรือว่าเขาไม่ถ่ายทอดออก
ทำไม
YouTube แล้วก็กูด่ามึงแน่นอนเชียว
ทำไม มึงด่ากูอะไร
ก็มึงเอาอะไรมาเล่นกับกู
ก็เอาตีนเนี่ย ทำไมอะนะ
นะ
มันเป็นอะไรนักหนาแล้ว
มึงบ้าอะไรกับมึงเนี่ย
ทำไมอะ
ก็ในนอกเรื่องหลังเวทีแล้วมึงไหว้กู
เข้าใจ
เมื่อกี้คนจะออกมันก็ยังไหว้กูอยู่
ก็รู้
แล้วหน้าเวทีมึงเอาตีนเนี่ยเนี่ยมาทำอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย
ทำไม เออเออแล้วทำไม
กูอายเขาไหม
แล้วมึงอายแล้วทำไมไรชาติเออ
มึงเล่นของต่ำมาเนี่ย
ตามที่ไหนเล่า
ทำไม
เมื่อวานนี่กูยังใส่ขึ้นชั้นสามเลยตีนกูเนี่ย บ้าไม่ขวายเนี่ยทำไมโมโหโกรธกูว่างั้นเถอะ ทำไมแก่กว่าเล่นไม่ได้ หากูไม่นับถือ
ไม่เป็นหัวหน้ากูซะหน่อยเลยถ้ามึง
ทำไม
กูจะย้อนหย่อนมึงซะให้
โอ้โหไม่เอาแล้ว
เดี๋ยว
วันนี้ไม่ต้องเล่นดีมากไรชาติ
ทำไม
โอ้โหไม่ไหวแล้วฉะเชิงเทราจะมาหาแล้ว
ก็เขาหามันดีอยู่แล้ว
กูไม่ไปหรอก
ทำไมอะ
มันไกลจัดบางน้ำเปรี้ยวเลยโอ้โหกูว่า
ไปเถอะเขาหา
ไปเหอะกับเหมาเหมารวมกันไป
เข้าใจอีตอนไปนะมันไปได้อีตอนกลับจะกลับไม่ครบเขาสิ
อะทำไมอะ
ก็ลิเกปูนนี้แล้วจะมาถึงนี่ก็
ต้องมาถึงที่มึงนี่ก็
มึงมีมึงมีมึงไอชาติมึงมีไขควงไหม
ทำไมมึงจะเอาทำไมไขควง
ทำไมมีอยู่แล้ว
ไขตู้ให้ตาเอียดหยุดพูดที กูไม่ไหว
ตาม
อะ
แมลงอะไรว่าบินอยู่เนี่ย
แมลงโพงที่โดนเอามาถ่ายลิเก
เอ้า โดนตั้งเมื่อไหร่
โดนถ่ายลิเกไม่ใช่โดนตบอย่างนั้น เคลียร์เขาเนี่ย
เลือด องค์เทวดา วันนี้ท่านทำเราเลือดตกยางออก วันหน้า ต้องได้เห็นดีกัน ไปก่อน
ไปเถอะ
และจะรอให้ถึงวันหน้าทำไม วันนี้ข้าก็ขอสั่งสางให้มัน
ช้าก่อนพี่พระองค์
รู้กันไปเลย
พระองค์ไม่ต้องตามหรอกพระยา
เอาอีกแล้ววะ
ถึงแม้ตามไป
นั่นนั่น
มันก็คงจะสู้พระองค์ไม่ได้
เอาอีกแล้ว
ย้อนรอยถอยหลัง
เอาอีกแล้ว
กลับสู่เมืองหลวงจะดีกว่าพระยาค่ะ
อ๋อ ความหมายของท่านขุนเลิง ก็คือถ้าหากแม้นตามไปก็คงจะเสียเวลา
ไป
ถ้าเช่นนั้น เดินทางกลับสู่พระราชวังเถิด
เชิญเสด็จพระยาค่ะ ทหารอารักขาพระองค์ให้ดี